รู้จักโอลิเวอร์พูลใน 3 นาที สวัสดีคุณผู้ชมทาง Greanfootball Podcast ทุกท่าน และนี่คือการสรุปประวัติแบบโคตรย่อของผู้ตัดสินขวัญใจแฟนหงส์แดงอย่างไมเคิลโอลิเวอร์ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ฟุตบอลอัดแน่นจากทีมงานเกรียนฟุตบอลด้วยนะครับไมเคิลโอลิเวอร์เกิดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 1985 ที่เมืองแอชชิงตันทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษ เข้าสู่เส้นทางผู้ตัดสินฝึกหัดตั้งแต่อายุเพียง 14 ปี เจริญรอยตามไคลฟ์โอลิเวอร์ผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นอดีตผู้ตัดสินเช่นกัน โดยปี 2003 เปาไม้ชิมลางงานผู้ตัดสินเป็นครั้งแรกในศึกนอกลีก ก่อนจะไต่เต้าขึ้นมาจนได้ทำหน้าที่ในฟุตบอลลีกแบบจริงจังในอีก 4 ปีต่อมา จากนั้นไม่นานโอลิเวอร์ก็พัฒนาฝีมืออย่างก้าวกระโดดจนได้รับโอกาสเป็นผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกทำสถิติเป็นผู้ตัดสินอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงทำหน้าที่ในลีกสูงสุดแดนผู้ดีด้วยวัย 25 ปี 182 วัน ในเกมที่เบอร์มิงแฮมซิตี้พบกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2010 จนกระทั่งปี 2012 เปาไม้ก็ผ่านการทดสอบได้เป็นผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าได้ลงทำหน้าที่ในเกมใหญ่และทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญมากมาย ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ ขาดก็เพียงแต่ 2 มหกรรมใหญ่ที่สุดอย่างศึกฟุตบอลยูโรและฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเท่านั้น ที่เขายังไม่เคยได้สัมผัสมัน แต่ก็มั่นใจได้เลยว่ากับวัย 35 ปียังไงก็ได้รับโอกาสอันทรงเกียรติในอนาคตนี้อย่างแน่นอน มาว่ากันถึงประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างเกี่ยวกับตัวเขาและสโมสรลิเวอร์พูลกันสักหน่อย หลายคนคงรู้กันอยู่แล้วว่าเปาไม้มักจะได้เป่าเกมที่ทัพหงแดงลงสนามอยู่บ่อยๆ และหลายๆ แมตช์ทุกอย่างมาดูเป็นใจให้กับทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์เหลือเกิน และนี่คือสถิติที่ถูกบันทึกไว้โดยเว็บไซต์ Transfer Market ไมเคิลโอลิเวอร์ลงทำหน้าที่ 528 นัดในทุกรายการตั้งแต่เริ่มต้นเป็นผู้ตัดสิน และทีมที่เขาได้ตัดสินเกมมากที่สุดก็คือลิเวอร์พูลเขาเป็นสักขีพยานให้กับหงแดงถึง 45 นัด โดยแบ่งเป็นชนะ 24 เสมอ 13 และแพ้ 8 นัด แจกใบเหลือง 68 ใบ แต่ยังไม่เคยแจกใบแดงให้แข้งเดอะคอปเลยแม้แต่ใบเดียว พร้อมตัดสินให้ลิเวอร์พูลได้จุดโทษ 11 ครั้ง มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในอาชีพของเขารองจากเอเวอร์ตันที่ได้ดวลเป้า 12 ครั้ง จากตัวเลขที่กล่าวมาทำให้เกิดข้อสงสัยจากแฟนบอลจำนวนมากว่าเขาแอบมีใจให้กับลิเวอร์พูลหรือไม่ แต่คำตอบของคำถามก็ชัดเจนแจ่มแจ้งเมื่อทุกคนได้รับรู้จากกฎของหน่วยงานที่มีหน้าที่วางคิวให้ผู้ตัดสินลงทำหน้าที่ในเกมพรีเมียร์ลีกผ่านคำพูดของคีธแฮกเก็ตอดีตหัวหน้าของหน่วยงานเลือกผู้ตัดสินลงทำหน้าที่ในเกมพรีเมียร์ลีกแต่ละนัด
ผู้ตัดสินจะต้องกรอกแบบฟอร์มให้ครบถ้วนว่าคุณเชียร์ทีมไหน และจะต้องแจ้งที่อยู่จากทะเบียนบ้านที่อาศัยอยู่ด้วย เช่นถ้าคุณอยู่ที่เชฟฟิลด์เราก็จะไม่ส่งไปทำหน้าที่ให้กับทีมที่เมืองเชฟฟิลด์
และด้วยที่โอลิเวอร์เป็นชาวเมืองนอร์ทัมเบอร์แลนด์ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษ ซึ่งในละแวกนั้นก็มีสโมสรชื่อดังตั้งอยู่ และเขาก็เทหมดทั้งใจให้กับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนับว่าเป็นการสลายมโนให้กับแฟนฟุตบอลทุกคนที่ยังคิดว่าเขาคือไมเคิลโอลิเวอร์พูล ก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ